รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านอัตมาภาพพระครูวิมลธรรมาพิรักษ์เจ้าอาวาสวัดท่อใหญ่ปัจจุบันเป็นพระอุปชาเป็นเจ้าคณะตำบลกิติมศักด์เป็นเจ้า,จจาอาวาสวัดนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช2526เป็นต้นมาอัตมาภาพได้สร้างพระอุบโบสถหลังนี้ ในปีพุทธศักราช2530ได้เทพระประธานโดยได้รับพระเมตตาจากเจระคุณสมเด็จย,ยานสังวรสมเด็จพระสังราชได้พระเมตตามาเป็นประธานเททองหล่อพระพุทธศัพพัญยุบรมครูเทพมนุษย์เป็นพระประธานอุโบสถซึ่งเทจากเนื้องินล้วนๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอัตมาภาพ ก็ได้สร้างพระปฏิมาภูชนียสถานอีกหลายอย่างหลายแห่งตามที่ได้เห็นหล่อเทพเทวาราหูเป็นพระปฏิมาซึ่งแตกต่างจากรูปเทวาราหูองค์อื่นๆที่ท่านจะได้เห็นตามรูปนี้ร่อจะประคุณสมเด็จโตพรมลังสีบางทุดงในวาระที่จะประคุณสมเด็จโตพรมลังสี ใช้ชีวิตพอจนภัยอยู่ในป่าเขาดำน้ำภัยถึง25พรรษาซึ่งประจบเหมาะกับอัตมาภาพบวชในขณะนี้ครบ52พรรษามีวาระได้6รอบ72ปรีจึงถือว่าเป็นการถวายพระเกียรติสมเด็จโตพมลังสีที่เป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นสังคานุสติให้อัตมาภาพได้ลำลงอยู่ในสมณะเพศ จากประวัติเกียรติคุณที่จะผสมเด็โต่อพลังศีปรากฏให้เราทราบซึ่งจึงทำให้เรามีกำลังจิตกำลังใจดำเนินกิจในาศาสนาไดาจ้จบถึงจะปัจจุบันนี้ในวันที่4มกราคม2569นี้อัตมาภาพจัดให้มีงานถวายพระปรากองละ200บาทท่านที่มีสัทธาจะร่วมบุญเพื่อนำ ปัจจัยเป็นกองทุนบูรณะฐานสมเด็จโตให้สำเร็จอีกทั้งมีส่วนเหลือจะเป็นกองทุนไว้เป็นการศึกษาพระเนนกับญาติโยมที่จะเข้ารับการอบรมในวันเสาร์อาทิตย์สืบต่อไปก็จะเป็นกุศลอันยิ่งในการนี้อัตมภาพได้รับมอบหมายจากผู้ที่มีบุญญาบารมีถวายพระสมเด็จให้มาเป็นรางวัลของผู้โชคดี ่นใดอยากจะมีโอกาสได้ร่วมบุญกองนี้ก็เชิญตามวันเวลาที่ดังกล่าวมาอัตมาภาพและคณะกรรมการก็จะได้จัดงานนี้ให้มันสมความปรารถนาในปฏิฐานของสมเด็จโตที่ว่าผู้ใดได้ครอบครองถือเป็นบุญวาสนาให้สวดมนต์ทุกเช้าค่ำหมดบุญก็จะเปล่าไปผ่านพบทำดีครบก็จะมาอย่าสงสัยหากเกิด ตกอยู่ในกำมือของเราอาธรรมขอให้เกิดความวิบัติเลวร้ายแก่อาธรรมทั้งปวงอย่าดิ้นรนค้นสาะหาจะเปล่าไปผ่านพรบทำดีครบจะมาอย่าสงสัยขอใช้เวลานี้แจ้งข่าวให้ญาติโยมได้ทราบและขอโอกาสได้กองบุญจากโยมที่มีศรัทธาจะได้ทำงานนี้สเํเเ็็สืบไปในเวลานี้อาธรรมภาพเห็นสมควรแก่เวลา ขออนุมโมทนากับญาติโยมที่ได้จะกระทําในโอกาสต่อไปพ,ออไพร้อมหน่วยเวยพรเพราะคุณประศิรัตนไตอีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรารมีของเจ้าประคุณสมเด็จโตพมลังสีได้ประทานพรบรรดาลรวมกับบุญโยมที่ได้กระทําให้เกิดเป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยคุ้มครองรักษาให้ท่านตลอดปลอดภัย ทำมาหากินเจรลลิลุงเรืองในปีพุทธศักราช2569และในปีต่อๆไปยะถาวะลิวหาปูราปริปุรันติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปเเมวะสมิจตุสเปปุลรนตุสังกปา จันโทปนัลโตยัถามนิโทปนัลโสยถาสัพพิโยวิวัจฉันตุสัพพโลกโววินัสตุมาเตพวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกพะวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจตตาโลคัมมาวัตติอายุวโนสุขังพระลัง